สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมกันอีกหนึ่ง EP นะครับผม แต่ว่าวันนี้เราจะไม่มาสูบซิการ์นะครับผม จะเป็นวิวที่มุมค่อนข้างที่จะแปลกๆนะครับผม อาจจะไม่เห็นตัวผมนะครับผม แต่ว่าจะเห็นแต่มือผมแทนนะครับผม วันนี้ขอรีวิวกับเจ้า lifepod humidor นะครับผม lifepod humidor 2.0 นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวที่เป็นตัวใหญ่นะครับผม แล้วก็สามารถสแกนลายนิ้วมือได้ เขามีตัวเล็กด้วยนะครับผม ซึ่งเป็นตัวน้อง จะเป็นตัวที่ไม่สามารถสแกนลายนิ้วมือได้ แต่ว่าเป็นตัวที่ล็อกโดยการที่ใช้เลข 1 ถึงเลข 4 นะครับผม แต่ว่าตัวนี้นั้นไม่ใช่ล็อกแค่เลข 1 ถึงเลข 4 แต่ว่ามีลายนิ้วมือด้วยนะครับผม ตัวนี้เนี่ยสำหรับผมนะ ผมมองว่าค่อนข้างที่จะใหญ่เถอะทะนะครับผม แต่ถามว่ามันหรูหราไหม มันหรูหรา มันดูดีนะครับผม แล้วก็ฟังก์ชันของมันนั้นค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับผม ด้านในนั้นจะมีแผ่นไม้ซีดาร์บวกกับเครื่องที่เราสามารถ track ได้ตลอดเวลานะครับผมว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ แล้วก็ความชื้นเท่าไหร่นะครับผม ถ้าสมมติใครอยากได้เคสซิการ์แบบหรูหรานิดนึงนะครับผม เอาไว้เดินทางไกลๆนะครับผม หรือว่าต้องการเก็บซิการ์ที่ค่อนข้างที่จะมีความสำคัญนิดนึงนะครับผม ถือว่าเคสนี้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับผม สามารถเก็บลายนิ้วมือได้ถึง 20 ลายนิ้วมือนะครับผม แล้วก็ตั้ง Master Code ได้ 1 ครั้งนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับผม อันนี้คือการปลดล็อกโดยการใช้เลขธรรมดานะครับผม ในการสั่งล็อกอีกครั้งหนึ่งนะครับผม นี่จะใช้เพียงแค่ลายนิ้วมือในการปลดล็อกนะครับผม เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันนะครับ รู้สึกว่าตัวเคสเองนะครับทำมาจากพลาสติกโพลิเมอร์นะครับผม ซึ่งมีเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะทนทานพอสมควรนะครับผม ตัวเคสค่อนข้างที่จะหนักนะครับผม มีไฟด้านหน้านะครับผม อาจจะมองไม่เห็นนะครับผม เพราะว่าจะเป็นหลอดไฟ LED นะครับผม ค่อนข้างที่จะบางๆนะครับผม ตัวเคสนั้นค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับผม ก็คือดูท่าทางมันค่อนข้างที่จะสมบุกสมบันนะครับผม สามารถใส่ซิการ์ได้ถึง 8 มวนด้วยกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 สามารถใส่ซิการ์ได้ถึง 8 มวนนะครับผม ตัวนี้ ตรงนี้นั้นจะเป็นที่วัดอุณหภูมิแล้วก็วัดความชื้นนะครับผม จะใช้ถ่าน 9 โวลต์ 1 ก้อนนะครับผม ส่วนตัวของมันนั้น ตัวที่ล็อกนั้นก็จะใช้ถ่าน 9 โวลต์ 1 ก้อน เท่ากับเคสตัวนี้นั้นใช้ถ่าน 9 โวลต์ถึง 2 ก้อนด้วยกันนะครับผม ส่วนด้านหน้านั้นก็จะมีที่เก็บถุงนะครับผม ถุงทำความชื้นนะครับผม 1 ถุงนะครับผม แล้วก็มีที่เก็บไฟแช็กนะครับผม แล้วก็ที่เก็บคัตเตอร์นะครับผม นี่นะครับผมก็จะเป็นที่เก็บไฟแช็กแล้วก็ที่เก็บคัตเตอร์นะครับผมสำหรับส่วนตัวผมมองว่าก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับผมไม่ได้ อะไรมากมายจนเกินไปค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับผมเคสก็ดูถึกสมบุกสมบันนะครับผมแล้วก็มีสายล็อกซิก้านะครับผม ไซส์ที่ผมได้เอามาลองนะครับผมก็จะมีขนาด Churchill นะครับผม Churchill นี่เก็บได้สบายๆนะครับผมแล้วก็จะมีอีกมวลหนึ่งก็จะเป็น Double Corona นะครับผม Double Corona ก็เก็บได้ พอดีพอดีนะครับผมที่เหลือนั้นก็เป็นไซส์ขนาดมาตรฐานธรรมดาพวก Robusto แล้วก็ เป็นไซส์ เป็น Double Robusto นะครับผมอันนี้ก็เก็บได้ธรรมดาธรรมดานะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับผมดูค่อนข้างจะสมบุกสมบัน แล้วก็ดูค่อนข้างที่จะโอเคนะครับผมถ้าใครอยากได้ Travel Case นะครับผมแบบนี้นะครับผมแบบสแกนลายนิ้วมือบวกกับ 1 2 3 4 นะครับผมเอาไว้ตั้งรหัสโค้ดนะครับผมหรือว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับผม แต่ว่าราคานั้นก็สมบุกสมบันพอสมควรเหมือนกันนะครับผมก็ ราคาก็ใช่ย่อยนะครับ แต่ว่าถือว่าเป็นเคสที่ ผมเห็นแล้วส่วนตัวนะครับ ครั้งแรกผมเห็นปุ๊บผมว่าว้าวเป็นเคสที่ค่อนข้างที่จะสวยงามไม่เหมือนใครนะครับผมหลายๆคนอาจจะมีเคสที่แบบค่อนข้างที่จะ เป็นเคสกันน้ำเคสสีดำธรรมดานะครับผมก็คือหลายๆคนก็อาจจะมีที่คล้ายๆกัน แต่ว่าผมนั้นอยากจะได้เคสที่ ไม่เหมือนใครนะครับผมเป็นเคสที่ค่อนข้างที่จะพิเศษกว่าคนอื่นนะครับผมสามารถที่จะดูเรื่องของความชื้นอุณหภูมิอากาศได้เลยนะครับผม โดยการผ่าน bluetooth แล้วก็ใช้แอปนะครับผมถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะครับผมถือว่าเป็นเคสที่ สำหรับส่วนตัวแล้วผมค่อนข้างที่จะ ประทับใจพอสมควรนะครับผมแต่ว่าข้อเสียของมันนั้นค่อนข้างที่จะหนักนะครับผม หนักมากๆจริงๆแล้วมันคือ กล่องเก็บปืนนะครับผม เดี๋ยวผมจะล็อกให้ดูนะครับ ล็อกชั้นแรกนะครับผมอันนี้ล็อกไปแล้วนะครับผมไม่สามารถที่จะเปิดได้แล้ว นะครับผม โอเคนะครับผมมันคือจริงๆแล้วมันคือกล่องเก็บปืนนะครับ แต่ว่าเขาทำเป็นเคส humidor แทนนะครับผม ก็ถ้าสมมติไม่อยากเป็น humidor มันก็สามารถที่จะเอา เจ้าตัวนี้ออกได้นะครับผมแล้วก็ เอาไว้เก็บปืนแทนนะครับผมก็คือเปลี่ยนจากตรงนี้นะครับผม ก็จะเป็น สามารถเก็บปืนพกได้นะครับผมน่าจะ ได้หลายขนาดอยู่พอสมควรนะครับผมอาจจะเก็บปืนพกได้สักหนึ่งกระบอกบวก magazine นะครับผมถ้าสมมติใครอยากได้นะครับผมแต่ว่า อันนี้เขาก็ทำมาเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับผม ถือว่าเป็น Travel Case ที่ค่อนข้างน่าสนใจพอสมควรนะครับผม แล้วก็กันน้ำกันลม กันฝุ่นกันฝนได้แน่นอนนะครับผม ถือว่าเป็นเคส humidor ที่ ใช้ได้หลาย ๆ อย่างนะครับผมถ้าสมมติใครมีของมีค่าสำคัญสำคัญนะครับผมอาจจะมีพวกนาฬิกา มีอะไรพวกนี้นะครับผมสามารถที่จะยัดใส่ลงไปช่องตรงนี้ก็ได้นะครับผมเหมือนกับเก็บนาฬิกาเก็บเงินสดนะครับผมแล้วก็เวลาไปเที่ยวไปไหนมาไหนนะครับผมก็จริง ๆ เขาจะมีสายคล้องมาให้ด้วยนะครับผมเป็นสาย U ตรงนี้นะครับผมมีสายคล้องมาให้ แล้วก็มีกุญแจอีก 2 ดอกนะครับผมเอาไว้เวลาที่กันแบตหมดหรือมีปัญหาอะไรนะครับ ถือว่าค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับผม เดี๋ยวล็อกนะครับผม ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงพอสมควรนะครับผม หนักพอสมควรนะครับ แต่ว่าถามว่าเป็นเคส humidor ที่สวยงามไหมสำหรับผมนะผมเห็นว่าค่อนข้างที่จะสวยงามแล้วก็ คือลูกเล่นเขาแปลกกว่า humidor ทั่วไปนะครับผมก็คือถ้าใครอยากที่จะไม่เหมือนใครนะครับผมแล้วก็อยากที่จะมีอะไรแบบมีลูกเล่นนิดนึงนะครับผมเกี่ยวกับการเก็บซิการ์ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมกับเจ้า lifepod humidor 2.0 นะครับผม โอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับผมถ้าคลิปนี้เป็นที่น่าสนใจของท่านก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวครับ สวัสดีครับ